พี่หนึ่งคาแคร์ครับงวดที่แล้วให้มาครับเด่นบนล่างครับเด่นที่ห้ากับหกมาที่หกครับหกมาทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็จับคู่เข้าที่หกศูนย์ศูนย์หกครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่แปดมกราคมสองห้าหกเก้าครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่หนึ่งคาแคร์นะครับ ถ้า เอฟ ซี ทางช่องจำได้ครับผมเนาะงวดที่ออกหนึ่งธันวาคมครับสองห้าสองล่างสองสองครับแตกทั้งสามตัวนะครับห้าสองสองแล้วก็ห้าสองแล้วก็สองสองแตกสามตัวแตกทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ แล้วก็ งวดวันที่ สิบหกครับผมเนาะ สิบหกไม่เข้านะครับสิบหกธันวาครับเนาะแล้วก็มาวันที่สองมกราครับเข้าที่ หกศูนย์ศูนย์หกครับเลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะ <coughs> งวดที่แล้วครับผมเนาะนี่ครับของพี่หนึ่งคาแคร์ ห้ากับหกครับ หกมาทั้งบนทั้งล่างครับบนออกเจ็ดศูนย์หกล่างออกหนึ่งหกครับ บนออกเจ็ดศูนย์หกล่างออกหนึ่งหกจับคู่เข้าที่หกศูนย์ศูนย์หกครับของพี่หนึ่งคาแคร์นะครับ แต่ถือว่าน่าติดตามมากครับผมเนาะของพี่หนึ่งคาแคร์ครับผม ของพี่หนึ่งคาแคร์ พี่หนึ่งคาแคร์นะครับ ตอนนี้ครับผมเนาะที่ไหนหนาวบ้างครับผมบ้านผมหนาวมาประมาณ สองสาม มือแล้วครับผมเนาะ บ้านผมหนาวประมาณ สองสาม วันแล้วครับผม นี่ครับ งวดที่แล้วให้มานะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็ สิบหกครับสิบหกธันวา <coughs> สิบหกธันวานะครับผมเนาะ ไม่เข้านะครับ แล้วก็หนึ่งธันวาครับผมเนาะนี่ครับ หนึ่งธันวาครับ ห้าสองนะครับห้าสองสองครับผมเนาะนี่ครับ เพราะว่าครับผมเนาะพี่หนึ่งค่าแค่ครับผมหลังจากหยุดบ่อยเล็กประมาณ หลังจากหยุดบ่อยเล็กประมาณ สามสี่ เดือนครับผมเนาะก็บ่ให้งวดแรกวันที่หนึ่งธันวาครับผมเนาะกลับมาใหม่แล้วก็สิบหก หนึ่งธันวากับเขาทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวสิบหกธันวาครับผมเนาะบอกเขาครับ แล้วก็ สองมกรานะครับผมเนาะเข้าที่หกศูนย์ศูนย์หกครับ หมู่บ้านนี้ครับผมลงคลิปไปครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องกับเห็นเยอะมากครับเลขลับนครปฐมนะครับ งวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ นี่ครับ ให้มางวดแรกนะครับสิบหกพฤศจิกาหกแปดนะครับผมเนาะสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสามห้าสามหกสามเจ็ดครับบนออกหนึ่งสี่ห้าล่างออกสามเจ็ดครับมาทั้งบนทั้งล่างครับ แล้วก็หนึ่งธันวาครับผมเนาะบนออกสองห้าสองล่างออกสองสองครับไม่เข้าครับ สิบหกธันวาครับผมเนาะบนออกแปดเก้าห้าล่างออกห้าสองครับเข้าที่ห้าเก้าเก้าห้าครับ แล้วก็งวดที่แล้วให้มานะครับ <coughs> เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งครับนี่ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ เลขลับนครปฐมครับหรือว่าเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นถูกหกศูนย์หกหนึ่งหลายแสนมาครับผมนี่ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้เลขลับนครปฐมครับ <coughs> นี่ครับ เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดนะครับ เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด แปดหกแปดเจ็ดแปดแปดครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะสำหรับของ เลขลับนครปฐมครับ มาครับผมเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูของพี่หนึ่งคาแคร์ดีกว่าครับ พี่หนึ่งคาแคร์นะครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์ครับ พี่หนึ่งคาแคร์ นี่ครับ ให้มาวันนี้นะครับ เด่นที่ หกกับเจ็ดครับ หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามครับ <coughs> แล้วก็ชุดสามตัวครับห้าหกสองห้าหกสาม ห้าเจ็ดสอง แล้วก็สองสองเจ็ดครับพี่หนึ่งคาแคร์ครับ มาครับผมเนาะ จะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ก็ถือว่าน่าติดตามครับผมเนาะ พี่หนึ่งคาแคร์ พี่หนึ่งคาแคร์ครับ เด่นบนล่างครับเด่นที่ หกกับเจ็ดครับ เด่นบนล่าง เด่นบนล่างครับ หกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ด จับคู่มี หกหนึ่งครับ หกสองครับ หกสามครับ นี่ครับ เจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดสอง เจ็ดสามครับ <coughs> นี่ครับ หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแล้วก็ชุดสามตัวนะครับผมเนาะ ชุดสามตัวมี ห้า หกสอง ห้า หกสามครับ ห้า เจ็ดสองครับ แล้วก็ สองสองเจ็ดครับ นี่ครับ พี่หนึ่งคาแคร์ ลงวันที่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ทับหกเก้าครับ มาครับผม มาแคปหน้าจอครับเนาะสำหรับของพี่หนึ่งคาแคร์นะครับ โอเคโอเค <coughs> นี่ครับผม งวดที่แล้ว ห้ากับหก มาที่หกครับผมเนาะเด่นบนล่างครับแต่ว่าจับคู่เขาที่ หกศูนย์ศูนย์หกครับ งวดนี้เด่นบนล่างหกกับเจ็ดนะครับหกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ห้าหกสอง ห้าหกสาม ห้าเจ็ดสองแล้วก็สองสองเจ็ดนะครับ อ่ะโอเค <coughs> แคปหน้าจอครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ